สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่เปลี่ยนคนธรรมดาเป็นซอมบี้หน้ายิ้มจะสนุกขนาดไหนก่อนจะไปดูคลิป สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่เปลี่ยนคนธรรมดาเป็นซอมบี้หน้ายิ้มจะสนุกขนาดไหนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา
ไอ้สัส No! God, please, no! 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 No!
2,000 years later.
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
What the fuck?
お前はもう死んでいる。何？
ไม่รู้
เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกไหมถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราบายเยเจอกันคลิปหน้า